คาถาธรรมบทเรื่องที่สิบเอ็ด ธัมมิกอุบาสก ก่อนตายมีเทวรถมารอรับ สิบหก อิทะโมทติ เปจะโมทติ กตะปุญโญ อุพยตัตถะโมทติ โสโมทติ โสปโมทติ ทิสวากัมมวิสุทธิมัตตโน ผู้กระทำบุญไว้แล้วย่อมร่าเริงใจในโลกนี้ ละไปแล้วก็ย่อมบันเทิงใจในโลกหน้า เรียกว่าจะอยู่หรือจะตายก็ย่อมบันเทิง เขาบันเทิงเขาร่าเริงใจยิ่งนัก เพราะเห็นกรรมที่บริสุทธิ์ของตน ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องที่สิบเอ็ด ธัมมิกะอุบาสก อุบาสกคนหนึ่ง ขอฟังการสาธนา สาธยายพระสูตรก่อนตาย เทวดาทั้งหกชั้นนำเทวรถมารับรอรับ กรุงสาวัตถีมีอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม เรียกว่า ธัมมิกอุบาสก ระดับผู้นำอยู่ประมาณ ห้าร้อยคน อุบาสกคนหนึ่ง จะมีอุบาสกเป็นบริวารห้าร้อยคน ท่านกล่าวถึงธัมมิกะอุบาสกคนหนึ่ง เป็นบุตรมีบุตรเจ็ดคน ธิดาเจ็ดคน รวมครอบครัวนี้มีสิบหกคน พวกเขาจะสลับผลัดเปลี่ยนกันถวายภัตตา นานาชนิด เช่น สลักพัด สลักยาคูเป็นต้น เป็นครอบครัวที่มีศีลมีกัลยาณธรรม ยินดีในการให้ทานตลอดมา ครั้นถึงการที่ธัมมิกะอุบาสกแก่เฒ่าลง โรคอย่างหนึ่งเกิดขึ้น อุบาสกต้องการฟังจึงส่งคนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ธัมมิกอุบาสกใคร่จะฟังธรรม ขอพระองค์โปรดส่งภิกษุไปยังเรือน แปดหรือสิบหกรูปก็ได้ให้พระพุทธเจ้าข้า ซึ่งทรงภิกษุไม่ระบุว่าแปดหรือสิบหกไปยังเรือนภิกษุนั่งลงที่เขาจัดไว้ เมื่อสักเรียนว่าการเห็นพระคุณเจ้าทั้งหลายมากับผมก็เห็นได้ยากแล้ว นั่งลง ขอให้พวกท่านจงสาธยายสูตรหนึ่งแก่กับผมเถิด ภิกษุถามว่าอุบาสกจะฟังสูตรไหน เล่า ตอบสติปัฏฐานกับสูตรที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงแสดงขอรับ ภิกษุเหล่านั้นจึงเริ่มต้นสูตรว่า เอกยาโนอายังภิกขเวมัคโคสัตตนังวิสุทธิยาเป็นต้น ทันใดนั้นมีหมู่เทวดานำเทวรถหกคันมาจากสวรรค์ชั้น ทั้งหก มีเทวดายืนอยู่บนรถของตนของตน ให้อุบาสกเห็นแล้วต่างกล่าวเชื้อเชิญให้อุบาสกตั้งจิตไปยังสวรรค์ของตน พวกเรามาขอรับท่านไปยังสวรรค์ของเรา ท่านจงยินดีในจุตะจตุมหาราชิกา อามินิมมานรดีเป็นต้นคือเถิด ท่านเป็นเหมือนคนที่ ทิ้งภาชนะ ดินเพื่อจะถือภาชนะของทองคำ อุบาสกเห็นว่าเทวดากำลังรบกวนการฟัง จึงร้องบอกเทวดาว่าหยุดก่อนหยุดก่อนรอก่อน รอก่อนทำให้ภิกษุหยุดการสวด สัจจายกายานังพวกธิดาต่างร้องไห้เพราะเข้าใจว่าพ่อของพวกเราไม่มีสติเที่ยวพูดเพ้อเพราะกลัวตาย ภิกษุเห็นว่าไม่อาจสวดต่อไปได้แล้วจึงลุกจากที่นั่งกลับออกไป อุบาสกเห็นพวกเทวดาหยุดส่งเสียงแล้วก็กลับมาสนใจพวกภิกษุ ก็ไม่เห็นภิกษุได้ยินลูกๆร่ำไห้อยู่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือลูกๆจึง เล่าเรื่องให้ฟังอุบาสกกล่าวว่าพ่อพูดกับเทวเทวดา เทวดานำเทวรถมารอรับพ่อ ไม่ได้ พูดบอกให้พวกพระหยุดสวด พวกลูกกล่าวว่าพวกเราไม่เห็นอะไรเลย อุบาสกกล่าวว่าพ่อควรจะ เกิดในเทวโลกชั้นไหนดี ตอบว่าดุสิตภพเป็นที่ นำ น่ารื่นรมที่สุด เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์พระพุทธบิดาและพระพุทธมารดา อุบาสกก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้า ก็จงอธิษฐานแล้วโยนพวงมาลัยให้คล้อง กับเทวรถชั้นดุสิตเถิดพวกเขาโยนพวงมาลัยก็คล้องที่พวกเทวรถดุสิตคนอื่นมองเห็นแต่พวงมาลัย ลอยอยู่ในอากาศอุบาสกพูดว่า หากพวกเจ้าต้องการจะเกิดในดุสิตภพก็จงทำบุญทั้งหลายอย่างที่พ่อทำเถิด อุบาสกตายแล้วอุบัติเป็นเทพบุตรยืนอยู่บนเทวรถชั้นดุสิต มีนางอัปสรหนึ่งพันแวดล้อม ไปยังวิมานของตนพวกภิกษุกลับมาพระศาสดาตรัสถามว่าเป็นอย่างไรอุบาสกได้ฟังพระธรรม เทศนาแล้วหรือภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบว่า อุบาสกไม่ได้ห้ามพวกเธอแต่ห้ามพวกเทวดา ภิกษุทูลว่าอุบาสกมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็บันเทิงโมทนาโมในหมู่ญาติตายแล้วก็ยังถึงฐานะนำบันเทิงอีกเหรอตรัสบอกว่าใช่แล้วคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตามเมื่อไม่ประมาทก็ย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวงเทียวแล้วตรัสภาษิตนี้ว่า อธิบายพระพุทธภาษิตว่าผู้ทำบุญไว้แก่ ทำกุศลหลายอย่างย่อมบันเทิงใจในตอนในโลกนี้ ว่าเราทำกรรมดีแล้วเราไม่ได้ทำกรรมชั่ว สิ้นชีวิตไปแล้วก็ย่อมบันเทิงเพราะผลแห่งกรรมดี เรียกว่าบันเทิงทั้งสองโลกอุบาสก นึกถึงกรรมหรือบุญที่หมดจดของตนแล้วก็ บันเทิงใจในโลกนี้ แต่ไปแล้วย่อมบรรจุโมในโลกหน้าด้วย ดูทจุดอจุดหนึ่งทับหนึ่งสามหนึ่ง ขีดหนึ่งสามสี่ คติธรรมความรู้ยิ่งพวกมนุษย์ทำบุญพวกสวรรค์ก็ยิ่งร่าเริง ดุจเห็นคนในครอบครัวกำลังตั้งครรภ์ย่อมบันเทิงเริงใจว่าพวกเราจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มแล้ว จบ เรื่อง ธัมมิกอุบาธัมมิกะอุบาสกก่อนตายมีเทวดามารับสาธุ ผู้ฟังจงสอบ ได้ใน บาลีในการแปล แล้วก็ในบาลีไวยากรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เถิด